หนุ่ยเป๋อบอกไม่ใช่ปัญหาครับ
แต่ผมว่าก็ดีนะ ถ้ามองในมุมบวกอะ
ครับ
หนุ่ยเป๋อก็เห็นเพื่อน
อ่า
หนึ่งคันมีปัญหา
อืม
โดน delete เวลาหนึ่งคันสร้าง record ใหม่
ครับ
ใช่ไหมแล้วหนุ่ยเป๋อก็แก้เกมยังไง
ถูกต้อง
อนุวัฒน์มณีอินครับ ต้องตั้งสมาธิครับดีๆครับ
ข้างหลังยังเฮกันอยู่เลยฮะ
ครับ
โอ้วันนี้ฉลองใหญ่แน่นอน
เขาเครื่อง ซี เอ็น ซี มั้ง
อ่า
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ครับ
เจ็ดเจ็ดนะใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
เออเครื่องเขาชุดใหญ่ครับ
ซี เอ็น ซี เจ็ดเจ็ด
แจ็คมนตรีไปเฝ้าแล้วเฝ้าอีกส่งกับข้าวแล้วส่งกับข้าวอีกนะครับ
อืม
แล้วพี่อ๋อบอกว่าถ้าไม่ส่งกับข้าวก็ไม่ทำให้ก็ต้องส่งกันทั้งวันครับ
ครับผม
สามมื้อนะครับแต่อ๋อก็ยังไม่ซื้อน้ำให้กูกินอยู่ดิ
<laughs>
แซวนะแซวเพื่อนนะตอนนี้มันตะโกนแล้วนะซื้อน้ำให้กูแดกดิ
<laughs>
เอาจริงแล้วครับเอาจริงแล้วครับไม่เอาตอนนี้เอาตอนไหนครับ
ครับ
หวังลมๆแรงๆพรุ่งนี้แม่งก็คืออนาคตครับ
คือต้องแจ้ง
ต้องอยู่กับปัจจุบัน
คือต้องแจ้งอย่างนี้ครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย จ๊อบมนตรีเป็นแชมป์ในรุ่น Dragster วิ่งไป หกจุดแปดห้าสาม
นี่เร็วกว่า Dragster แล้วนะ
แต่เมื่อสักครู่นี้ครับ ในรถของ Supermax จ๊อบมนตรีครับ หกจุดเจ็ดแปดหนึ่ง ครับ
สุดยอด
เขาถึงเขาถึงดีใจกันขนาดนั้น
อืม
ทำลายสถิติไปแล้ว
มันอัดอั้นนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมการแข่งขันรถยนต์มันก็กดดันนะครับ
อ่า
หนึ่งคือต้องมีเงินครับกีฬานี้ไม่ผิดเลยครับ
ใช่ ครับ
สองมีเงินลงไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเอาเงินไปละลายแม่น้ำครับ
มีทีมที่ดีด้วย
ใช่ทุกฟันเฟืองครับแม้กระทั่งคนค่าเทปอะไรพวกนี้คือฟันเฟืองสำคัญหมดนะ
ถูกต้อง ทำงานกันเป็นทีมครับ
การแข่งขันรถยนต์ไม่ใช่นักแข่งกับรถนะครับคือเป็นทีมเหมือนที่จิมมี่บอกถูกต้อง
ครับ สำคัญที่สุดเลย มีอนุญาตให้แข่งครับ
เมียคุณอนุญาตไหม
อนุญาตสิ
อ่าเมียผมไม่ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ปฏิเสธเลย
ไร้สาระ
ขอโทษคิดไม่ทันแล้วมันดึกอ่ะ
<laughs> มาดูครับ หนุ่ยเป๋อ จะตามเพื่อนไปไหม ลุ้นครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับปลายไม่ค่อยเดินครับดับไปแล้วครับเครื่องดับไปแล้วครับดับเลยครับ
แปดแปดหกสอง
แปด แปดหกสองครับ
ต้องลองอีกทีในวันพรุ่งนี้ครับ
ดับเลยครับสามร้อยประมาณสองเมตรฮะ
ครับ
ดับครับเครื่องยนต์ดับหกสิบฟุต หนึ่งจุดหนึ่ง ครับหกสิบฟุตก็สู้ไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับผม
นะครับ
ตรงตอนนี้ต้องมองกันที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะ
งานใหญ่ครับ
ต้องกลับไปเช็คกันใหม่ครับ